มื้อนี้พายายสดมาดูหน้าหลานน้องอาร์มี่ทุกคนไปเบิ่งกันเลย
ก่อนเข้าไปหาคุณหมอ เราก็มาหาหยังกินก่อนจ้าพ่อบ้าน พ่อบ้านหาหยังกินน้อ ของกินเพียบเลยทุกคน ที่ฟู้ดคอร์ทของโรงบาลกรุงเทพ ยายสดนำ
และนี่คือหน้าตาอาหารที่เราเลือกกินมื้อนี้เป็นข้าวราดแกงกินกันง่ายๆทุกคน ก่อนที่จะขึ้นไปตรวจหลังจากที่กินแล้วเราก็เข้าไปเลยเนาะเข้าไปหาหมอเพื่อไปวัดความดันนะทุกคน แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักอิหยังต่างๆ และอันนี้ก็เป็นหัวใจน้อยๆของอามี่สี่ห้องเต้นดุ๊บดิบดุ๊บดิบน่าฮักเบิ่งแก้มอามี่ออกแล้ว
อุ๊ยแก้ม
โอ้ยแก้มใหญ่จังเลย
แก้มมาแล้ว
โอ้ย
หลังจากเราอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็ได้บิลอันนี้ลงไปจ่ายเงินเลยจ้า หลังจากจ่ายเงินแล้วเราจะได้บัตรแบบนี้เนาะไปรับยาเด้อทุกคน แล้วเราก็ได้ยามาแล้วจ้าทุกคน แล้วก็เตรียมพร้อมกลับบ้านมาเบิ่ง react ยายสด หลังจากเห็นหน้าหลานครั้งแรก
พายายสดมาดูอามี่น้อย ดื้ออามี่น้อย เบิ่งจมูก จมูก ซูมซูมซูม จมูกด้านข้างคือพอเพิ่นคัก อันนี้แก้มเริ่มออกแล้วนะ แก้มอามี่เริ่มออกแล้ว นี่แก้มยุ้ยเลย
อืม
เป็นจั่งใด ตู้สดเห็นหลาน มื้อนี้เพิ่นเสื่องหน้า เพิ่นอาย
<laughs>
ตู้เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นอาย